เกียร์ 5 แล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 60 แล้ว 70 แล้วนะครับ วิ่งดีครับ วิ่งดี โอ้ ใครที่อยากได้นาวาร่าแนะนำคันนี้ด้วยพี่น้องเอ้ยนะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนอให้กับ FC อีกแล้วนะครับ ครับผม คันนี้เป็น Nissan Navara นะครับ NP 300 Black Edition นะครับ คันนี้สีแดง แดงดำสวยงามนะครับ คันนี้สวยงาม คันนี้ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทนะครับ ใช้เงินดาวน์ประมาณ 1,600 บาท ไอ้ 16,000 บาท 16,000 บาท ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาท 72 งวดนะครับ ใครสนใจเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ ให้โทรมาสอบถามกันก่อนเนาะนะครับ ส่วนรายละเอียดรถคันนี้จะเป็นยังไง สวยแค่ไหน โดนใจกันหรือเปล่า ติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับ Nissan Navara NP 300 Black Edition คันนี้สวยงามครับ คันนี้เลขไมล์เพิ่งจะ 50,000 กว่าโล วิ่งน้อยนะครับ รถสวยๆ ออปชั่นเดิมๆนะครับ รถเดิมจากโรงงาน สีเดิมจากโรงงานด้วยนะครับนี่ คันนี้ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาท 7,000 ต้นๆนะครับ ใช้เงินดาวน์ 16,000 บาท ผ่อน 72 งวดนะครับ ถ้าอยากผ่อนถูกก็เพิ่มเงินดาวน์เข้าไปอีก งวดก็ถูกลงมานะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับ ออปชั่นเดิมนะครับ รถเดิมๆเลย ยางเดิม ยางดีสี่เส้น ล้อแม็กเดิมนะครับ คันนี้สีแดงดำลายสติกเกอร์นี้มาจากโรงงานเลยนะครับ ไฟตาเดิมนะครับ พวกนี้ของเดิมหมดนะครับ ไฟตัดหมอกเดิม ไม่มีร่องรอยแตกร้าว โลโก้รังผึ้งพวกนี้สวยงาม ป้ายทะเบียนนะครับเป็น 3 ทผู้เฒ่า ยอผู้หญิงนะครับ 5479 กรุงเทพมหานคร แต่รถจอดอยู่ที่สกลนครนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวขับ ลองขับดูว่าเป็นยังไงนะครับ ลองเทสดู คันนี้เป็นรุ่นท็อปด้วย มีกล้องหลังแล้วก็จะมีปุ่มเปิดรีโมทนะครับ กดปุ่มเลยไม่ต้องใช้กุญแจนะพี่น้องเอ๋ยนะครับ ไฟตาเดิมนะครับ พวกนี้ของเดิมนะครับ เดิมๆ สีสวยเงาวับเลยพี่น้องเอ๋ย เงาฉ่ำเลยล่ะนะครับ ส่วนยางนะครับ ยางดีสี่เส้นเป็นยางขอบ 18 นะครับ ล้อแม็กเดิมของนิสสันนะครับนี่ ล้อแม็กสวยงามนะครับ ยางขอบ 18 ยางปี 2021 นะครับ ปี 2021 เด้อนะครับ ซุ้มล้อด้านหน้าสะอาดสะอ้านดีนะครับ สวยงามนะครับ มีโป่งล้อด้วยนะครับนี่ ส่วนภาษีก็นี่วันที่ 21 สิงหาปี 67 นะครับ ยังไม่ขาด กระจกหน้าดีนะครับ เอกสารในการออกรถก็ใช้สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ พี่น้องเอ๋ยนะครับสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ใครที่รับงานเป็นรับงานเงินเดือนก็ใช้ใบรับรองเงินเดือน นะครับ หรือเป็นพ่อค้าก็ใช้ทะเบียนการค้า หรือเกษตรกรก็ใช้ สมุดเล่มเขียวเกษตรกรออกรถได้เลยนะครับ ส่วนประตูเนี่ยเดิมๆหมดนะครับนี่ 2.5 DD TI นะครับนี่มีบันไดพักเท้าตรงนี้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับนี่ตัวยกสูงเด้อนะครับ คล้ายๆแบบรุ่นคาลิเบอร์นะพี่น้องเอ๋ยนะครับออปชั่นดี ประตูสวยนะครับนี่ประตูไม่เยอะไม่ย้อย นะครับประตูไม่ช้ำเลยนะครับเป็นระบบกระจกไฟฟ้านะครับนี่ เบาะก็เป็นเบาะ ผ้านะเป็นเบาะผ้าแคปเปิดได้นะครับนี่ นะครับน็อตยังคมนะครับนี่ น็อตคมๆกันเลยนะครับ น็อตสวยงาม เบาะแคปก็ยังหนานะครับนี่มีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับนี่ตัวนี้นะ นาวาร่าตัวท็อปตัวนี้นะครับนี่ ผ้ายางตัวนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะครับนี่ รถวิ่งน้อยนะวิ่ง50,000กว่าโลนะครับ เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คกันหน่อย เม็ดอาร์คนะครับสวยงามนะครับสวยงามเลยอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับ เรียงกันทุกเม็ดเลยนะครับ เม็ดอาร์คสวยงาม นะครับเดี๋ยวผมจะพา FC ลองขับดูนะครับ เทปพวกนี้ใช้ได้นะครับนี่นะครับ คันนี้เจ้าของเดิมอยู่ที่ลำดับที่3เด้อพี่น้องเด้อ นะครับอยู่ที่ลำดับที่3นะครับ ใช้ได้หมดนะครับนี่ใช้ได้หมด เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีด 7กับเกียร์ถอยนะครับ สะอาดดีนะครับสวยงาม เฮดอาร์คอยู่ครบนะครับ รถวิ่งน้อยด้วย ใครที่อยากจะได้ Nissan Navara นะครับคันนี้เลย ดาว 16,000 บาทสีแดงดำคันนี้นะครับ Black Edition คันนี้ นะครับสวยงามพร้อมใช้งานเลยวิ่งดีด้วยเครื่องนิ่ม นะครับชัดซีสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดซี โอ้โหนะครับ จะเงาไปถึงไหนเนี่ยจะเงาอะไรจะขนาดนี้นะครับสวยจริงๆนะครับ สวยงามสวยงามสวยงามไฟท้ายดี นะครับNissan Navara คันนี้ไฟท้ายสวย มีกล้องหลังให้ด้วยตัว E นะครับคันนี้เป็นตัว E นี่มีกล้องหลังด้วย ตูดเป็ดเขาเรียกว่าตูดเป็ดเนาะ นะครับ สวยนะครับ สวย ดูร่องกระบะกันหน่อย ร่องกระบะยังลึกเลยนะครับนี่ คันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับดูกระบะไลเนอร์ได้ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ เดี๋ยวดูช่วงล่างกันนะครับ ช่วงล่างมียางอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะครับ โช้คดีแหนบดีนะครับนี่โช้คดีแหนบดีนะ ครับ โช้คสวยๆเลยนะครับ พื้นกระบะโอเคสวยงาม นะครับ รถสวยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะพา FC ทุกท่านลองขับดูนะครับ สวยงามนะครับ Nissan Navara Caliber คันนี้ NP 300 Black Edition นะครับนี่นะครับ multifunction อยู่ครบหมดเลยนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม เลขไมล์น้อยนะครับ คันนี้ขายอยู่ในราคา 360,000 บาทเด้อ 360,000 บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ 7,600 นะครับ ใช้เงินดาวน์ 16,000 บาทนะครับ 16,000 บาท เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลอ่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูด้านในสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะอึ๊บชึบนะครับ เป็นระบบกุญแจแบบกดปุ่มนะครับ กดปุ่มรีโมทตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับชึบอ้าวสตาร์ทเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้หมด ดูแอร์กันหน่อยนะครับแอร์ยังเป็นรุ่นใหม่อยู่นะครับ ผมก็ยังทำไม่ถูกเท่าไหร่นะครับนี่ส่วนมากก็จะคุ้นกับรถแบบออปชั่นแบบเดิมๆหน่อยนะครับ ถึงจะรีวิวรถแต่ก็รถมันหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะพี่น้องเอ๋ยนะครับ นี่นะครับใช้ได้นะครับ เลขไมล์พี่วิ่งเพื่อนี่นะครับนี่51,286 กิโลเองนะครับ วิ่งน้อยนะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับนี่ใช้ได้หมด multifunction พวกนี้นะครับ ใช้ได้หมดนะครับนี่นะแล้วก็พวกนี้ก็ใช้ได้หมดนะครับนี่นะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงง่ายสบายนะครับขึ้นลงง่ายสบายออโต้ด้วยด้านนี้นะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูห้องเครื่องนะครับ ว่าเป็นยังไงเราก็จะพาทุกท่านนะครับลอง test ขับดูนะครับ ว่าขับดีไหมนะครับคันนี้เนาะส่วนที่เปิดนะนี่อยู่ด้านหน้านะพี่น้องเนาะไปดูห้องเครื่องก่อนเนาะนี่นะครับ ห้องเครื่องของ Nissan Navara นะครับคันนี้สวยงามนะครับ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ไฟยังแรงห้องเครื่องเสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ หน้าเดิมนะครับ หน้าเดิมสังเกตได้เลยนะครับ สวยจริงๆคันนี้นะครับ เครื่องยนต์นิ่มเดินเบามากๆเลย น้ำมันเครื่องก็ไม่ไอนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับนี่ ฝากระโปรงเดิมสวยงามนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปลองขับดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ เกียร์ถอยนะพี่น้องเอ๋ย นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา นาวาร่าต้องกดลงไปนะครับเกียร์ถอยมีกล้องหลังด้วยนะครับนี่นะครับมีกล้องหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับ ทดลองขับดูนะครับ ทดลองขับ นาวาร่าคันนี้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ องศาการเลี้ยวก็โอเคนะครับเลี้ยวกว้างได้ เลี้ยวได้กว้างเลยคันนี้นะครับ คันนี้เลี้ยวได้กว้างเลยนะครับพวงมาลัยก็ โอเคเลยนะครับนี่ เกียร์หนึ่งก็ธรรมดานะครับใส่เหมือนธรรมดาเลยนะครับเกียร์หนึ่งธรรมดา นะครับ เกียร์หนึ่งธรรมดา ก็พุ่งดีครับรถพุ่งดี นะครับ คันนี้วิ่งดีนะครับเกียร์ดีนะครับเกียร์ดี ใส่เกียร์2แล้วนะครับนี่ เกียร์2นะครับ เกียร์3นะครับ เกียร์3แล้ว นะครับตอนนี้วิ่ง40นะครับ40กิโล ความเร็ว40นะครับ รถดีนะครับวิ่งดีนะครับรถสวยเลยนะครับคันนี้ นะครับใส่เกียร์3เกียร์4ผมอาจจะวิ่งไม่ถึงเกียร์6เด้อ นะครับ รถวิ่งดีนะครับขับดี ไม่ร่อนศูนย์นิ่งเลยนิสสัน ก็สุดยอดเลยแหละครับ คันนี้ขับนิ่มดีนะครับนี่ขับนิ่มดีเกียร์4นะครับ ใส่เกียร์5นะครับนี่ เกียร์5แล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา60แล้ว70แล้วนะครับ วิ่งดีครับวิ่งดี โอ้ใครที่อยากได้นาวาร่าแนะนำคันนี้ด้วยพี่น้องเอ้ยนะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Nissan Navara NP 300 Black Edition สีแดงคันนี้นะพี่น้องเอ๋ยคันนี้ขายอยู่ในราคา 360,000 บาท 360,000 บาท ผ่อนเดือนละ 7,600 นะ 7,600 ใช้เงินดาวน์ 16,000 บาทนะครับ รถจอดอยู่เต็นท์สมพงษ์ อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครใครจะมาดูรถให้โทรหาส้มแบ้ก่อนเบอร์โทรอยู่ด้านล่างได้พี่น้องเด้อให้โทรมาสอบถามก่อนว่ารถยังอยู่ไหมนะครับเผื่อจะได้ไม่เสียเวลาเข้ามานะครับหรือใครที่จะเข้ามาดูรถก็ให้บอกมา ดูมาจากเพจนะครับเราจะได้ส่วนลดพิเศษได้ค่าน้ำมันกลับมาด้วยกลับด้วยนะพี่น้องเนาะ นะครับส่วนคลิปหน้าจะพาทุกท่านไปดูรถอะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ส้มแบ้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ